พัดวิเศษ
นานมาแล้วยังมียักษ์สามตนอาศัยอยู่รวมกันบนภูเขาสูง ชาวบ้านต่างร่ำลือกันว่า ยักษ์ทั้งสามมีสิ่งของวิเศษนั่นก็คือ พัดวิเศษ และเมื่อเจ้าหมาจิ้งจอกได้ยินข่าวลือนี้ มันก็คิดอยากจะครอบครองพัดวิเศษนั้น มันจึงเดินทางมาที่ภูเขาสูงทันที
แหมอยากรู้จริงๆว่าที่ชาวบ้านลือกันให้แซ่ดว่าบนภูเขาเนี่ยมียักษ์กับพัดวิเศษมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวันนี้แหละหมาจิ้งจอกที่แสนฉลาดเช่นข้าจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยเสียงฝีเท้า การละข้าต้องแอบก่อนละ
เอ้ยเหงาจริงๆเลยไม่มีใครมาเล่นกับยักษ์อย่างพวกเราเลยนะ
แหม ก็เล่นกันเองไงล่ะ เจ้าจะบ่นไปทำไมเจ้าหนึ่ง
จริงของเจ้าสอง พวกเราเป็นยักษ์แค่ใครเห็นก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงแล้วไม่มีใครเชื่อหรอกว่าพวกเราเป็นยักษ์ใจดี
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะเจ้าสาม เฮ้ย
ไม่ต้องเศร้าไปหรอกเจ้าหนึ่ง ข้าว่าเรามาเล่นแข่งกันทำจมูกยาวดีกว่าใครทำให้จมูกยาวไปถึงต้นไม้ต้นนูนก่อนได้ คนนั้นชนะเอาไหมล่ะ ตกลง
ตกลง
และแล้วสิ่งที่เจ้าหมาจิ้งจอกไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้ายักษ์ทั้งสามหยิบพัดวิเศษของตนออกมา แล้วนำไปพัดที่จมูกของมัน ทันใดนั้นเอง จมูกของยักษ์ทั้งสามก็เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ
โอ้โหพัดวิเศษยอดเยี่ยมจริงๆข้าต้องขโมยมันมาให้ได้เอาละข้าจะแปลงกายเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักรับรองยักษ์พวกนั้นต้องหลงเชื่อข้าแน่ๆ
สวัสดีจ้าคุณยักษ์ใจดีทั้งสาม ขอเล่นด้วยคนได้ไหม
ฮะ เด็กผู้หญิงเหรอน่ารักจังเลยเธอไม่กลัวยักษ์อย่างพวกเราเหรอ
แม้ก็พวกท่านเป็นยักษ์ใจดีนี่นา ข้าจะกลัวไปทำไม เนี่ย ข้ามีขนมปังไส้ถั่วสี่อันด้วยนะ อ้าว ข้าให้พวกท่าน
เอา แล้วสาวน้อยไม่กินด้วยกันเหรอ
ไม่ล่ะ ข้าอิ่มแล้ว เชิญพวกท่านตามสบาย
อื มขนมปังไส้ถั่วของโปรดของพวกเราเสียด้วย พวกเรามีหนึ่งสองสาม แต่ขนมปังไส้ถั่วมีหนึ่งสองสามสี่แล้วจะแบ่งกันยังไงล่ะ
เอาอย่างนี้สิ พวกท่านก็แข่งกันหลับตาและกลั้นหายใจ ใครทำได้นานกว่ากันคนนั้นชนะ และจะได้ขนมปังไส้ถั่วอันที่สี่เป็นรางวัลอีกอันนี้ล่ะ
อืม ดีเหมือนกัน หรือเจ้าจะว่ายังไงล่ะ เจ้าสอง เจ้าสาม
ตกลง เริ่มเลยไหมล่ะ
ท่านวางพัดลงก่อนไม่ดีหรอ เกะกะจะตายไป
เจ้ายักษ์ทั้งสามหลงเชื่อหมาจิ้งจอกที่แปลงกายเป็นเด็กผู้หญิงอย่างง่ายดาย พวกมันวางพัดวิเศษลง แล้วจึงหลับตาและกลั้นหายใจ หมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ฉวยพัดวิเศษมาอันหนึ่งและรีบวิ่งหนีไปยังตลาดในเมืองทันที
ในที่สุดพัดวิเศษก็เป็นของข้าจิ้งจอกที่แสนฉลาดเฉลียว ของวิเศษก็ต้องอยู่ในมือของผู้วิเศษสิ ฮ่าฮ่าฮ่าป่านเนี่ยเจ้ายักษ์จอมเซ่อทั้งสามจะรู้ตัวหรือยังนะว่าถูกเราหลอก ฮ่าฮ่าฮ่าขำจริงๆ
อุ๊ยกำไลอันนั้นก็สวยเนอะไปซื้อกันเถอะจ้า
แม้กำไรอันนี้สวยสวยเหมาะกับลูกสาวเศรษฐีอย่างคุณหนูจริงๆเจ้าค่ะ
โอ้โอ อะไรจะโชคดีป่านนี้นั่นมันลูกสาวท่านเศรษฐีนี่นา มาเดินตลาดกับสาวใช้ ฮ่าฮ่าข้าคิดวิธีที่จะอยู่สุขสบายไปทั้งชาติได้แล้ว ฮ่าฮ่า
ว่าแล้วหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็แอบเอาพัดวิเศษไปพัดจมูกของลูกสาวเศรษฐีอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีใครเห็น ทันใดนั้นเอง จมูกของหญิงสาวก็งอกยาวขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนน่าเกลียด เดือดร้อนถึงท่านเศรษฐีต้องตามหมอมาจากที่ต่างๆ มารักษาหญิงสาว
ท่านพ่อ จมูกของข้ามันยาวน่าเกลียดอย่างนี้ท่านพ่อต้องช่วยข้านะ
อืม พ่อก็กำลังช่วยเจ้าอยู่นี่แหละ เอา พวกเจ้าไปประกาศกันให้ทั่วนะ ว่าผู้ใดสามารถรักษาจมูกของลูกสาวข้าให้หายเป็นปกติ ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับลูกสาวท่านเศรษฐี
เมื่อหมาจิ้งจอกได้ยินประกาศดังกล่าว มันก็กระโดดดีใจจนตัวลอย เพราะวันแห่งความสุขสบายกำลังรออยู่ หมาจิ้งจอกรีบนำพัดวิเศษไปหาท่านเศรษฐีที่บ้านทันที เมื่อหมาจิ้งจอกอยู่กับหญิงสาวตามลำพัง มันก็ใช้อีกด้านหนึ่งของพัด พัดไปที่จมูกของหญิงสาว ฉับพลัน จมูกของหญิงสาวก็หดลง หดลงจนเหลือเท่าปกติ
โอ้โห จมูกของข้าหดลงเท่าเดิมแล้ว ขอบคุณคุณจิ้งจอกมากนะ ถ้าไม่ได้ท่านน่ะ จมูกของข้าก็คงจะยาวน่าเกลียดไปจนตายแน่ๆเลย ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรหมาจิ้งจอกหมอเทวดาสักอย่างแต่พวกท่านอย่าลืมสัญญาก็แล้วกันว่าเราสองคนจะต้องแต่งงานกัน
ข้าไม่ลืมสัญญาหรอก พรุ่งนี้งานแต่งงานของเราคงจะต้องมีขึ้นแน่นอน
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าฝันจะเป็นจริง นี่ข้าจะสบายไปตลอดชีวิตเลยนั่นเนี่ย
เอาพวกเราดื่มฉลองให้กับงานแต่งงานของลูกสาวข้ากับท่านหมาจิ้งจอกหมอเทวดาสักจอกซิ
เย้ ชยโย
ขอให้เจ้าและลูกสาวข้ารักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เอา ดื่มสักหน่อยสิเจ้าบ่าว
ฮ่าขอบคุณมากขอบคุณมากท่านพ่อตา
หมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ฉลองความสำเร็จมากไปหน่อย จึงรู้สึกร้อนวูบวาบและง่วงนอน หมาจิ้งจอกจึงแอบเข้าไปเอนหลังในห้องนอนสักครู่
มีความสุขจริงๆ เอ้ยแม่มันร้อนเหลือเกิน อ่ะ อ่ะอ๋อพัดอยู่ตรงนี้นี่เอง ดีจริงๆข้ากำลังร้อนอยู่พอดีเลย ต้องพัดให้หายร้อนซะหน่อย
หมาจิ้งจอกลืมตัวไป จึงไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป มันหยิบพัดวิเศษมาพัดนั่นเอง ทันใดนั้น จมูกของมันก็ยาวขึ้น ยิ่งพัด จมูกก็ยิ่งยาวขึ้น จนกระทั่งทะลุเพดานบ้าน ยาวขึ้นไปบนท้องฟ้า จนกระทั่งเสียบทะลุก้อนเมฆ ไปจนถึงที่อยู่ของเทวดาบนสวรรค์
เฮ้ นั่นอะไรอะเทวดาจิ๋ว
อ๋อ คงจะเป็นท่อนไม้ละมั้งเทวดาจ้อย แหมช่างเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้ พวกเรากำลังหาไม้ไปซ่อมสะพานสวรรค์อยู่พอดีเลย
งั้นเราไปช่วยกันดึงไม้ท่อนนั้นดีไหมล่ะเทวดาจิ๋ว
เอาสิเอาหุยแลหุยเอาหุยแลหุย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมาดึงจมูกข้าโอ้ยโอ้ยเจ็บนะอ๋อฮะแย่แล้วจมูกของข้าทำไมมันยาวอย่างนั้นล่ะโอ้ ไม่น่าเลยข้านี่คงจะเมาแล้วก็หยิบเอาพัดวิเศษมาพัดแน่ๆโอ้ยไม่ได้การล่ะจะต้องเอาอีกด้านหนึ่งมาพัด
ทำไมไม้ท่อนเนี้ยมันทั้งยาวทั้งหนักนะเทวดาจิ๋วเราไปตามเทวดาอื่นๆมาช่วยกันดึงเถอะแล้วเราสองคนคงไม่ไหวแน่ๆ
ได้ได้งั้นเทวดาจ้อยดึงคนเดียวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวข้าจะรีบมา
แม้ว่าหมาจิ้งจอกจะรีบนำพัดอีกด้านมาพัดอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเหล่าเทวดาได้ดึงมันขึ้นไปบนท้องฟ้าเรียบร้อย และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเคยพบเจ้าหมาจิ้งจอกขี้ขโมยอีกเลย